สำหรับเรื่องเล่าถึงความอาถรรพ์ของบ้านนั้น ส่วนมากจะมาจากผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีและผู้ใกล้ชิดที่พบเจอ บางก็บอกว่าเจ้าที่แรงอยู่ไม่ได้ วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงม้าร้องกึกก้องดังมาจากบริเวณรูปปั้นม้าหน้าบ้าน อีกเรื่องเล่าขานหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมัยนายกทักษิณและคุณหญิงพจมานภริยา ได้นำคนเข้ามาทำความสะอาดบ้านพิษณุโลก ระหว่างปัดกวาดเช็ดถู คนงานหญิงคนหนึ่งก็ทรุดตัวลงไปนั่งถูพื้น ใครเรียกก็ไม่ตอบ พลางบ่นพึมพำซุ้มเสียงแปลกๆคล้ายกับคนแก่ว่า อะไรอะไรก็รกหูรกตาไปเสียหมด อะไรอะไรก็สกปรกไม่ยอมทำความสะอาดกันเลย คุณหญิงพจมานพยายามเรียกชื่อคนงานหญิงคนนี้อยู่นาน แต่ก็ไม่ตอบรับ จึงต้องนำลูกประคำมาคล้องคอ และป้อนน้ำมนต์ จึงกลับมาเป็นปกติ พร้อมเล่าว่าเธอรู้สึกตัวตลอดเวลา แต่ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ ส่วนในสมัยนายบรรหารศิลปอาชาระหว่างการประชุมสมาชิกพรรคที่บ้านพิษณุโลก พวงเล็กบุญเชียง สสของพรรคก็ลุกขึ้นยืนชี้นิ้วกราดไปที่ผู้เข้าร่วมประชุม และตะโกนถามว่าพวกแกมาทำอะไรกันที่นี่ ที่ผ่านมามีเพียงนายชวนหลีกภัยที่สามารถเข้าพักที่บ้านพิษณุโลกได้นาน โดยนายชวนได้พักอาศัยอยู่ทั้งสองสมัยของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยได้ใช้โซฟาในห้องทำงาน ซึ่งอยู่ด้านหน้าห้องนอนเป็นที่นอน โดยที่ไม่ได้มีการใช้เตียงนอนภายในห้องนอนของบ้าน เนื่องจากเป็นการให้เกียรติเจ้าของบ้าน จนเป็นที่สงสัยกันว่าเหตุใดนายชวนหลีกภัยจึงสามารถพำนับอยู่ในบ้านหลังนี้ได้นานกว่านายกรัฐมนตรีคนอื่นๆ และหลังจากนายชวนหลีกภัยแล้วก็ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดได้ใช้บ้านหลังนี้เป็นที่พำนักถึงปัจจุบัน มีเพียงแต่ใช้เป็นที่ประชุมและรับแขกเท่านั้น สำหรับประวัติของบ้านพิษณุโลกหรือชื่อเดิมคือบ้านบรรทมสินธุ์เป็นบ้านแบบสถาปัตยกรรมโกธิกเวเนเทียน ออกแบบและสร้างโดยมาริโอ ตามันโย สถาปนิกชาวอิตาลี คนเดียวกันกับที่ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคมและทำเนียบรัฐบาล เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเรือนรับแขกสำคัญของรัฐบาลไทย โดยรัชกาลที่หกโปรดเกล้าให้ปลูกสร้างขึ้นโดยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แล้วพระราชทานให้กับพระยาอนิรุทธเทวา น้องชายเจ้าพระยารามราคบ เจ้าของบ้านนรสิงห์ ปัจจุบันคือทำเนียบรัฐบาล เมื่อถึงรัชกาลที่เจ็ด ตระกูลอนุรุทธเทวาได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจตกต่ำ พระยาอนุรุทธเทวาจึงได้ทูลเกล้าถวายบ้านบรรทมสินธุ์เพื่อให้เป็นราชสมบัติ เนื่องจากเกินกำลังที่จะบำรุงรักษาได้ จึงได้รับการปฏิเสธ พระยาอนุรุทธเทวาและครอบครัวได้ย้ายออกไปอยู่จังหวัดนนทบุรี และไม่ได้มีการใช้งานบ้านบรรทมสินธุ์แต่อย่างใด มาถึงสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม รัฐบาลได้ติดต่อพระยาอนุรุทธเทวาเพื่อขอซื้อหรือเช่าบ้านบรรทมสินธุ์เพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นซื้อไปเป็นสถานทูต พระยาอนิรุทธเทวาได้ตกลงแบ่งขายที่ดินและตึกจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ในราคา ห้าแสน บาท เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า รัฐบาลได้ใช้บ้านบรรทมสินธุ์เป็นที่ทำการของกรมประสานงานไทยญี่ปุ่นสำหรับการประสานงานระหว่างสองประเทศ และเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านไทยพันธมิตร กระทั่งญี่ปุ่นแพ้สงครามจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านสันติภาพ และเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จอมพลป.พิบูลสงคราม มีมติให้เปลี่ยนชื่อบ้านเป็นบ้านพิษณุโลกตามชื่อถนน ต่อมารัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ได้ทำการบูรณะแต่หลังจากซ่อมแซมอยู่นาน คนที่ได้เข้ามาอยู่กลับเป็นพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรี และปรากฏว่าพำนักพักอาศัยได้เพียงสองคืน จากนั้นก็กลับไปนอนที่บ้านสี่เสาเทเวศตามเดิม ทำให้เสียงล่ำลือหนาหูมากขึ้นว่า ผีดุจนเป็นเหตุให้พลเอกเปรมต้องย้ายออกไป และนี่ก็คือประวัติและเรื่องราวที่เล่าขานต่อๆกันมาจากคนในไปสู่ผู้คนภายนอก จนพากันร่ำลือถึงความอาถรรพ์ของบ้านพิษณุโลก บ้านของผู้นำประเทศที่ควรใช้เป็นบ้านพักผ่อน แต่ความน่ากลัวนี้กลับไม่มีใครอยากอยู่ สุดท้ายแล้วเรื่องราวอาถรรพ์แห่งบ้านพิษณุโลกก็คงอยู่ที่ความเชื่อและวิจารณญาณของผู้ชมทุกท่าน ส่วนคนที่จะมีสิทธิ์ได้พิสูจน์ความจริง คงมีเพียงนายกรัฐมนตรีเท่านั้น